เพิ่งไปยื่นใบลาออกนะ คุณไปเช็คกันให้ดีๆก่อนนะ เพราะถ้าเกิดคุณลาออกปุ๊บเนี่ยก็จะมีการเช็คลำดับปาร์ตี้ลิสต์คนต่อไปเนี่ย งานมันจะเข้านะ เขาได้ตรวจเช็คกันก่อนว่าเฮ้ยวันนี้สถานภาพของมาร์กเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่ ถ้าเกิดคุณไม่มีเจตนาที่จะลาออกเพื่อจะให้คนอันดับ3ขึ้นมาเนี่ย คุณระวังจะทำผิดกฎหมายนะ การทำผิดกฎหมายเนี่ย นะถึงขั้นยุบพรรค เผลอๆกรรมการบริหารพรรค อาจจะติดคุกยกคณะนะน้องๆนะจ๊ะจุบๆนะ การเอาชื่อคนไปใส่นะ โดยที่เขาไม่ได้ยินยอม หรือการเอาชื่อใครก็ออกโดยที่เขาไม่ได้ยินยอม นะหรือการไปต่อสมาชิกให้โดยอัตโนมัติแล้วยังไปออกตังค์เขาอีกนี่ คุณว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่า นี่นะครับนะเตือนนะครับคุณจะทำอะไรก็ทำกันไปนะผมไม่ยุ่งกับคุณหรอกนะครับสสเต้ลาออกแล้วจะไปทำอะไรครับช่วยตอบด้วยครับผมนะครับ เป็นคนที่ร่วมก่อตั้งพรรคไทยศรีวิไลย์นะครับวันนี้ก็มีสสเต้เขา ประกาศลาออกกลางสภานะครับนะ ดังนั้น คนก็เลยอาจจะเข้าใจนะว่า เมื่อคุณ มงคลกิตติ์เขาเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งใช่ไหมผมเป็นอันดับสอง นั้นเขาลาออกไปนะครับผมก็จะได้เลื่อนขึ้นมาแทนนะ มีคนมาแสดงความผมว่าผมรู้สึกหนักใจมาก เมื่อกี้ผมชมข่าวนะครับเขาบอกว่าหลังจากคุณมงคลกิตติ์ลาออกเนี่ยคุณภคอรนะ ซึ่งเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับ3จะได้เลื่อนขึ้นมาแทน นะ นั่นก็แสดงว่า ชื่อผมต้อง ไม่ได้อยู่ในพรรคแล้วใช่ไหมครับ แสดงว่าชื่อผมคงจะหลุดออกจากพรรคไปแล้ว แต่ตอนไหนผมก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะครับนะแต่เผอิญว่าผมเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งพรรคใช่ไหมครับ นะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ มันอาจจะถึงขั้น ยุบพรรค หรือมีคนติดคุกก็ง่ายๆนะจากเรื่องไม่เป็นเรื่องนี่นะครับนะคุณเล่นอะไรกันไม่รู้เรื่องเนี่ยนะครับแทนที่จะเป็นสสให้ครบวาระนะครับ แล้วก็จบไป นะคุณนั้นมาลาออก นะครับในตอนนี้ซึ่งมันจะมีปัญหานะครับ คนที่จะเลื่อนขึ้นมาเนี่ย ถ้าเป็นผม มันก็ ผมก็ไม่เต็มใจ แต่ถ้าดันเสือกไม่ใช่ผมอีกนะมันก็แสดงว่ามันต้องมีการเอาชื่อผมออกจากพรรคใช่ไหมครับ แต่ผมเป็นผู้ก่อตั้งพรรคใช่ไหมครับ ทีนี้สมาชิกนะพรรคในการเมืองเนี่ย มันจะมีสองประเภทใช่ไหม ประเภทที่ ชำระ ค่าสมาชิกครั้งเดียว 2,000 บาทแล้วก็เป็นสมาชิกตลอดชีพ ใช่ไหมครับ แล้วก็สมาชิกรายปีค่าสมาชิกปีละ100 บาท อันนี้ก็คือกติกานะที่กำหนดไว้ในวันที่ก่อตั้งพรรค และในวันที่ผมที่เป็นผู้หนึ่งในคณะผู้ร่วมก่อตั้งพรรคเนี่ยนะ คุณคิดว่าผมจะเป็นสมาชิกประเภทรายปีชั่วคราวหรือว่าผมจะจ่าย 2,000 บาทให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยแล้วก็เป็นสมาชิกถาวรตลอดชีพใช่ไหมครับ ผมยังจำได้เลยหมายเลขประจำตัวผมในพรรคคือหมายเลข2002นะครับนะ ถ้าเกิดชื่อผมไม่อยู่ในพรรคแล้วใครเอาชื่อผมออก โดยที่ผมไม่ยินยอมผมก็บอกว่านี้ผมก็ขอเป็นสมาชิกพรรคไปเรื่อยๆนะผมลาออกจากตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคนะหลังจากที่เราพ่ายแพ้การเลือกตั้งแต่ผมยังไม่ได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรค ผมก็บอกว่าผมจะลาออกก็คือวันที่ หมดอายุสภา นะครับนะปัญหาอยู่ว่าวันนี้ครับ ผมยังมีชื่ออยู่ในพรรคหรือเปล่า ถ้าผมไม่มีชื่ออยู่ในพรรคแล้ว นะครับก็แสดงว่า ผมเป็น สมาชิกประเภทรายปีใช่ไหม ดังนั้นเมื่อผมเป็นสมาชิกพรรคเมื่อปีประมาณปี61 61 62ราวๆนี้ครับ หลังจากการยึดอำนาจ นะครับแล้วก็มีการก่อตั้งพรรคขึ้นมางั้นก็ต้องมีการต่ออายุให้ผมทุกปี ถ้ามีการต่ออายุทุกปีใครเป็นคนต่อ ใช่ไหมครับถ้าผมเป็นสมาชิกรายปีใช่ไหมครับผมก็ต้อง ยื่นชำระค่าสมาชิกเป็นรายปีใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมีการจ่ายค่าสมาชิกแต่ผมก็ไม่เคยจ่ายเลย นะโดยความเชื่อผมก็เชื่อผมเป็นสมาชิกประเภท ตลอดชีพไปแล้วใช่ไหมก็ไม่ต้องสนใจเรื่องฐานะใช่ไหมครับ นั้นถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าผมหมดอายุสมาชิกไปแล้วเพราะไม่ได้ต่ออายุสมาชิกเอ้า ก็ต้องไปดูแล้วว่า ผมหมดอายุ สมาชิกวันไหน ใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันจบปีแรก นะปี61 61 62 63 64ก็ประมาณปี64ใช่ไหมครับที่ผมน่าจะหมดอายุสมาชิก แล้วก็มา ปี65 66แล้วไอ้ระหว่างที่ผมไม่ได้ เป็นสมาชิกเนี่ย ใครแอบบังอาจมาต่ออายุให้ผม ใช่ไหม แล้วใครเป็นคนจ่ายค่าสมาชิกผมนี่แสดงว่าอะไรครับก็ผิดกฎหมายนะเนี่ย นะคุณกำลังเล่นอะไรกันระวังให้ดีนะครับระวังนะครับ ระวังจะงูพันคอตัวเองนะผมไม่ได้สนใจอยู่แล้ว แต่วันนี้คุณไปแก้เกมกันเองแล้วกันนะว่าคุณจะทำอะไรลงไปนะครับถ้าเกิดมีใครเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนไปอะไรขึ้นมานะครับ ผมว่างานนี้ สนุก นะครับการทำผิดกฎหมายเนี่ย นะถึงขั้นยุบพรรค เผลอๆกรรมการบริหารพรรค อาจจะติดคุกยกคณะนะน้องๆนะจ๊ะจุบๆนะ